เราจะมาพิชิตภูสอยดาว เส้นทางที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย กับระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตร กับบรรยากาศสวยๆ ฉบับจัดเต็มเป็นยังไงไปลุยด้วยกัน เราเริ่มออกเดินทางกันตอนสามทุ่ม
เขาบอกจะถึงกี่โมงนะ
หกโมงหกโมงเช้า
นี่ตีสามครึ่งจะถึงแล้ว
ไม่ก็ไปนอนพักสักชั่วโมงหนึ่งก่อนไง
เออ มื้อเช้าบวกมื้อกลางวันนะฮะ ผมมาได้เป็นไก่ย่าง ปลาย่าง แล้วก็ข้าวเหนียวเอินได้อะไรมั้ง
ปีกครับ แล้วก็ตับ แล้วก็น้ำอีกบานเบิกเลยนะฮะ
ถ้าอยากให้แนะนำนะครับผมผมมองว่ามาก่อนสักวันหนึ่งนะก็มาพักมาอะไรให้เต็มที่ผมมากรุ๊ปนะฮะมันนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มหรอกต้องขึ้นเลย
หลังจากที่มาถึงเราก็มีเวลาพักนิดหน่อยก่อนที่จะไปลงทะเบียนเพื่อให้ได้ลูกหาบ
ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของเส้นทางนะครับ
ผมเริ่มออกเดินทางประมาณแปดโมงครึ่งระยะทางผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆ แต่สิ่งที่แลกมากับมันก็คือธรรมชาติอันสวยงาม ที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้มาลองดูกันสักครั้งหนึ่ง
กำลังจะขึ้นทางแยก
เนินมรณะ
เนินมรณะ วิวสวยมากตรงนี้
สิบสามโล
นะเฮ้ย ทีหลังใช้เงินแก้ปัญหานะครับจบเลย แต่ตอนนี้ขึ้นมาถึงสวนสนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากขึ้นมาถึงเราก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเพื่อรอลูกหาบ กว่าจะได้กางเต็นท์ก็ตกเย็นพอดี
เช้าวันที่สองบนภูสอยดาว บรรยากาศวันนี้คือหนาวส่วนวิวตรงหน้าสวยมากๆ แบบมากๆอ่าแต่มีคนเบี้ยวถ่ายดาวครับผมมันหลับตั้งแต่สามทุ่ม
ทะเลหมอกนะฮะ แล้วก็เมื่อเช้าไม่มีคนตื่นนะฮะ
<laughs> อ๋อโอเค หายกันนะ กูตื่นประมาณตีสี่ตื่นมาฉี่เว้ยเหมือนจะเห็นหน่อยๆแต่แบบ
ตีห้าแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ
อืม ไม่ค่อยเห็นดาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นคืนนี้กัน
จริงๆผมไปกับตัวพวก
ประมาณบ่ายโมงครึ่งฝนตกแต่สิ่งที่ตามมากับฝนคือหมอกที่เต็มลานกางเต็นท์ไปหมดเลย ตอนนี้ช่วงเย็นวันที่สองฝนตกพรำพรำก็ตั้งใจจะมาดู sunset แต่ว่าไม่เห็นละเห็นประมาณแค่นี้ พอไปวัดไปวาได้อยู่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะแฉะปะ
ขอแค่อย่าตกตอนเช้า
อ่าโอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนกลับนะครับผมส่วนวันนี้ก็จากลาไปด้วยภาพ sunset ในวันนี้
นับเป็นความโชคดีในความโชคร้าย ถึงแม้จะมีหมอกในบางจุด แต่ก็ยังได้แอบเห็นพระอาทิตย์ตกอันสวยงาม
สวยมากฮะทุกคนวันนี้เป็นวันลงจากภูสอยดาวนะครับซึ่งเป็นวันที่ฟ้าเปิดต้อนรับการกลับของพวกเรามากดูดิ ตอนเราอยู่ปิดเป็นไงล่ะพอจะกลับปุ๊บเปิดเลย นะสวยมากๆ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ผมได้ขึ้นภูสอยดาวในครั้งนี้หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับป่าหน้าจะไปไหนติดตามได้ที่เดินตามช้าง
เอาสั้นลงนะ ถ้าหน้าหน้าเท้าลง